คือข้าวเผ็ดแห่ข้าวผดเฮ่อ
คือแบบอารมณ์ดีว่ะ
ที่เป็นภูเขาที่ร่นลงมาใช่ปะน้ำก็จะตกลงมาตรงนี้แล้วมันเป็นแอ่งทุกคนก็จะไปเล่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราทำเป็นไก่ต้มน้ำปุยอุ้ยน้ำปลาน้ำปุยเล่นมุกได้ยังไงเนี่ย
น่ากินมากทุกคนมันหอมมา
ทุกคนใช่
ก
อันนี้เราทำเองเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้อินเสิร์ตตอนทำมานะทุกคนนะ เพราะว่า
อ้าวมองไม่เห็น
พี่โปทำเสร็จแล้ว อันนี้น้ำจิ้มทุกคนมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
<laughs> มันใหญ่เลย
เดี๋ยวเราจะไปซื้อถ้วยใหม่แล้วนะทุกคนนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็กดติดตามเราไว้ด้วยนะคะ
สปอนเซอร์ถ้วยเข้าได้เอาไม่ใช่ <laughs> นี่แล้วก็อันนี้คืออะไรคะ
ยำปลากระป๋องเอ้ยยำปลากระป๋องวันนี้เป็นอะไรเล่นมุกจังเลย
อันนี้คือข้าวเผ็ดแห่ข้าวผดเฮ่อข้าวผัดเฮ่ออ่ะถูกแล้ว
คือแบบอารมณ์ดีว่ะ กูขำความเล่นมุกแบบเสียวว่ะ ทุกคนมากินข้าวนะกันขออนุญาตกินข้าวคำแรกก่อนนะคะ เพราะว่าหิวมากค่ะ
ชิมเราต้องชิมรสชาติ
ใช
ของแต่ละเมนูวันนี้มีข้าวผัดด้วยแต่ว่าทุกคนเริ่มงงแล้วอะข้าวผัดนี่คือ
่
กินกับข้าว
เออข้าวผัดมากินกับข้าวไม่มาแกมแกมได้อะไรอย่างนี้
ตอนแรกอะไรนะมันข้าวเย็นมันอยู่ใน
อื
ตู้เย็นก็เลย
ในตู้เย็นถ้าเอามาผัดมันจะอร่อยไงพี่ก็เลยทำเมนูนี้ใช่
ม อืม จริงๆเรามีนี่เรามีมะม่วงด้วยนะทุกคนเต็มอย่างนี้เลย
อืม ใช่
กับน้ำปลาหวานด้วยเราเอาไว้กินตอนท้าย
อืม
เค็มนะมันมีพริกเยอะ
อืม
เค็มไหม
อร่อย ขอแน่นอน
อร่อยไหม อันนี้คือเมนูอะไรนะเพื่อนขออีกรอบหนึ่ง
ไก่ต้มน้ำปลา
อืม
อืม
ที่เขาขายกันแพงๆใช่ไหม พี่โปเก่งนะเนี่ย
ไก่ต้มน้ำปลา แม่อีพิมพ์ปะ
เค็มไหม
ดีอ่ะ มันไม่ได้เค็มแบบว่ากลิ่นน้ำปลาฟุ้งอ่ะ
วันหลังคุณจะไปซื้อไก่ต้มน้ำปลาแม่อีพิมพ์มาบ้าง
ไม่เคยกินอ่ะ
อ๋อ จะมากินดูเหรอว่าเป็น feel ไหนอะไร
ที่มันแบบร่อนเลยอ่ะโอ้ยังไม่เคยสั่งมากินเลยจริง
เออยังไม่เคยกินอันนั้นเลยอ่ะ
อืมใช่
ทุกคนเมนูไก่อ่ะทุกคนชอบสุดคืออะไร อย่าบอกนะไก่ทอดหรืออะไร
เออก็ไก่ทอด KFC ไง
ถ้ากินได้แบบว่ากินได้มากสุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะส่วนมากก็เป็น feel ไก่ทอดของทอดอะเนาะอืม
เอ้ยเอ้ยชอบนี้ ไก่อันนี้ไงไก่บอนชอนไงชอบอร่อยไก่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมไก่คลุกซอสอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ นี่แกต้องไม่รู้จักแน่นอน
อะไร
เมนูยำไก่ของภาคเหนือเนาะ
อืม
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยหากินที่ไหนได้นะจ๊ะเมนูยำไก่จ้ะเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ใช่
หรอ
มันเป็นเมนูที่แบบว่า พอๆกับลาบเหนือลาบเหนือกับลาบอีสานจะแตกต่างกันแต่ว่าอันเนี้ยเป็นยำไก่ก็คือจะมีความแตกต่างกันไปอีกอืม
อืมวันหลังทำให้กินด้วยดีเอามาอวดทุกคน
ได้ แต่ว่าต้องรอกลับบ้านก่อนเพราะว่ามันต้องใช้พริกลาบอืม
อ๋อคือแบบมันต้องใช้ของที่แบบมีที่นู่นอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่มันต้องใช้วัตถุดิบที่แบบเป็นที่นู่นเลย ถ้าใครเป็นคนเหนือนะคะ รู้จักไหมยำไก่เนาะอร่อยเนาะ
อืม
ถามดีกว่าว่าสูตรมันมียังไงบ้างเดี๋ยวถามพี่อาโป
อืม
เอาตั้งแต่น้ำพริกมาเลยเหรอ
อืมใช่
น้ำพริกมันก็มีพริกแห้ง มีหอมแดงมีหอมขาว
เอามาตำเหรอ
ใช่ตะไคร้แล้วก็ ข่ากะปิ มะแขว่น
มะแขวน
มาแขวน
อืมอืม
มาแขวน
รู้จักมะแขวนปะ
มาแขวน ไม่รู้จัก
มะแขวนกูก็ไม่กูก็รู้จักอะแต่ว่ากูไม่รู้จักว่าภาษาไทยมันเรียกว่าอะไร
อืมแล้วก็ตำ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 รวมกัน
มะแขวนก็คือมะแขวนไหมทุกคน
แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ กะปิแค่นี้แหละ
อืมอืมใช่
อืม
เออแต่ว่ามันยำง่ายเนาะอ๋อนึกออกแล้วว่าเมนูเนี้ยเขาจะกินกันตอนไหนกินตอนไหว้เจ้าที่จ้าเพราะว่าจริง
อุ้ย
เพราะว่าไอ้คนชาวเหนือจะไหว้เจ้าที่ก็คือแบบว่าเหล้าไหไก่กู้เขาจะแบบเขาจะเรียกว่าแบบนี้
ว่าไก่เป็นตัว แล้วไหไก่คู่
<laughs> เหล้าไหไก่กู้ อืมแต่ว่าถ้าพูดภาษาเหนือเนาะเหล้าไหไก่กู้อีแน่เออก็จะมีไก่สองตัว
อืม
มีไข่ด้วยเนาะอืมมีไข่สองฟอง มีเหล้าก็จะเป็นเหล้าขาวเนาะ
ใช่
กี่ขวด
ของขวัญ
สองขวดเออใช่อืมนั่นแหละก็คือไก่มันจะต้มมาเป็นตัวไงแต่ว่าเจ้าที่อาจจะมีหลายเจ้าที่อย่างแบบศาลตายายศาลแบบว่าศาลแบบหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออศาลปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบหลายเจ้าที่แต่ว่าแต่ละเจ้าที่อ่ะก็คือจะ
ปู่ย่า
แบบไหว้เยอะไงไก่ต้องใช้สองตัวอะไรอย่างเงี้ยอืม
ลืมใส่ ลืมจิ้มน้ำจิ้ม
ลืมจิ้มน้ำจิ้ม
คือกินน้ำเพลินเลยน้ำอร่อยจัด
เออ นั่นแหละก็คือต้องใช้ไก่สองตัวไก่ก็จะเหลือไม่รู้จะเป็นแบบว่าจะเอาไปใช้อะไรเขาก็มาทำแบบ
อ๋อก็เลยเอามายำ
เมนูยำเมนูต้มเมนูอะไรอีกนะก็แบบ
อืมยำต้ม
ยำต้มแล้วก็มีอะไรอีก
จิ้มน้ำปลา
เออใช่จิ้มน้ำปลาเออจิ้มน้ำปลาอร่อยมากแกแล้วมันเป็นแบบสิริมงคลนะแกแบบ feel แบบว่ากินของแบบนี้อะไรอย่างงี้ไงไม่รู้บ้านฉันถือนะแบบข้าวที่แบบว่าไหว้เจ้าที่เสร็จแล้วเราก็แบบว่ากินคนละนิดกินคนละหน่อยจะได้แบบเป็นสิริมงคลอืมใช่เป็นอารมณ์ประมาณนั้น
อืม อืม อืมเหมือนกันเหมือนกัน บ้านฉันก็ทำแบบนั้น
อืม
อืม
ฉันของฉันอ่ะจะไหว้เจ้าที่ตอนปีใหม่กับสงกรานต์
อืมอืม
แบบไหว้พวกเจ้าแม่รถด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะแม่อะไรนะแม่
เออ
แม่ย่านาง
ย่านาง
แม่ เออแต่ว่าบ้านเราอะถามว่ามีมันก็มีนะแต่ว่าแล้วแต่บางบ้านที่ไหว้เนาะบ้านอย่างบ้านเราอะไม่ไหว้อืม
ไม่ไหว
อืม
ใช่
ไหว้แบบเจ้าที่แล้วก็ผีปู่ผีย่าแล้วก็เวลาทำนาหรือว่าทำไร่ทำอะไรเสร็จเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเขาก็จะไปไหว้เจ้าทงเจ้าโต้ง
อืม ใช่จะไหว้ตอนทำนา กระต้ง <laughs> อู้เมืองอู้เมืองอู้เมืองอืมเผื่อแบบว่ามีคนเมืองฟังอยู่นะเจ้าเออเป็นคนพะเยานะเจ้าก็เลยอู้ปะแรดนิดนึงนะเจ้า
อืม อืม
<laughs> ไม่มึงเชื่อไหมคำว่าปลาแรดบ้านกูอะคือแบบเขาล้อกันเลยนะมึงคือมันเขินนะใครอู้ปลาแรดเนาะ
จริงเหรอ
<laughs> อืม เหมือน ไม่รู้อ่ะคือแบบอย่างมึงไม่ใช่มีภาษาถิ่นเนาะอย่างกูมันเป็นภาษาถิ่นไงเนาะอืม
อืม อืม
ใช่จะพูดไทยแล้วก็พูดเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันจะปนกันเขาก็จะแซวแซวแอบแซวแซวนิดนึงอะไรอย่าง
อื ม
ส่วนมาก
งี้
feel แบบหยอกอะเหรอ
กำแพงจะพู ดมันมีภาษาถิ่นของกำแพงไหม
กำแพงมันก็มีภาษาเหนือเหมือนกันนี่ที่ไอ้นุกแบบ
มันมีหลายเผ่า ใน
อืม
อืม
กำแพงที่หนูอยู่อ่ะหนูอยู่เป็นอำเภอคลองลานซึ่งแบบ
งงเนาะมันทำไมมันเป็นเผ่า
มันจะมีเผ่าม้งเผ่าเย้า แล้วก็มีเผ่ากะเหรี่ยงก็มีแล้วก็เป็นคนไทยปกติแล้วก็มีเป็นคนเหนืออย่างเงี้ยคือ
อืม อืม อืม
อืม
โรงเรียนหนูมันจะแบบมีคะเต็มไปหมดเลย
ผสมผสานกันใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาก็จะพูดภาษาเขาได้แต่เขาก็จะพูดภาษาไทยกับเราเหมือนกันตอนมาเรียนอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าเรียนไปก็แบบพูดภาษายาวอะไรเงี้ยไม่มีก็คือแบบก็พูดไทยได้แต่ว่าแค่เป็นคนแบบในชนเผ่านั้นอะไรเงี้ย
อืม
คนกะเหรี่ยงเขาใส่คอแบบนี้เลยนะ
ไม่มันมี
เออคนกะเหรี่ยงไม่เคยมาเรียนกับฉันแต่ว่าแบบว่าเคยแบบว่าเวลาขึ้นไปน้ำตกอ่ะมันจะมีหมู่บ้านกะเหรี่ยงให้ไปศึกษาอะไรเงี้ยก็
อืม อืม อืม
ถ้าเป็นคนแก่จะใส่ห่วง
อืม
แต่ถ้าเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ยก็ยังไม่เห็นใส่นะ
น้ำตกคลองลานใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำตกคลองลาน
เหมือนเคยไปอยู่แต่ไปไม่ถึง
ทำไม
เหมือนเคยไปแต่ไปไม่ถึงแอบงง
เพราะว่าตอนนั้นคือไปเที่ยวนี่แหละแต่คือแบบมันมีเวลาน้อยอ่ะถ้าไปมันก็ต้องขึ้นไปอีกไกลก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวมันจะไม่ทันกับมั่นจะมืดก่อนเงี้ยอืม
อืม อืม ใช มันจะมีสองน้ำตกน้ำตกคลองไหลกับน้ำตกคลองลานทุกคน
อืม
แบบน่าไปเที่ยวจริงๆถ้าใครแบบผ่านกำแพงก็แวะไปเที่ยวได้สวยมาก
สวยเหรอ
อืม
เป็นน้ำตกที่สวยมากของแท้อะ
อืม จริงเหรอ
อืม
แบบทานเป็ดสวรรค์อย่างนั้นเลยเหรอกูต้องไป search ละชื่ออะไรนะ
ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าน้ำตกคลองลานนะมันจะเป็น feel แบบว่า สมมตินี่คือภูเขาที่ร่นลงมาใช่ปะน้ำมันจะตกลงมาตรงนี้แล้วมันเป็นแอ่งเลยทุกคนก็จะไปเล่นตรงต้นน้ำอย่างเงี้ยแล้วแบบโห feel แบบเห็นน้ำตกเลย
อืม อืม อื ม อืม อืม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 
ส่วนน้ำตกคลองน้ำไหลมันจะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นมา
อืมนั่นแหละไปไม่ถึงแต่
มึงเมื่อไหร่เราจะได้ออกสายเดินเที่ยวบ้างวะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
<laughs> อยากไปเที่ยวมากทุกคนจริงอืม
แต่เคยไปวัดพระธาตุอะไรอะที่อยู่อำเภอเมือง
พระธาตุอะไร
ไม่รู้เหมือนกันที่เป็น
พระธาตุอะไรอยู่ที่อยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองนะคะ
เมืองกำแพงพระธาตุ เป็นพระธาตุอะไรวัดอะไรที่มัน
ไม่รู้อ่ะหนูไม่ค่อยรู้เรื่องเมืองเก่าเพราะหนูไม่ได้อยู่ในเมือง
อืม
แต่ว่า หนูรู้แค่ว่ามีศาลหลักเมืองอะอันนั้นน่ะศักดิ์สิทธิ์มาก
อืมถ้าหลังมันก็เคยไป
ศาลหลักเมืองเป็นอะไรที่ถ้าไปบนอะไรไว้ต้องไปแก้นะทุกคน
ตอนนั้นไปไหว้เฉย
มันไปแก้เขาตามนะ
เมืองกำแพงเพชรเหรอ
ๆอืมเคย
ไม่เคยแบบอยู่ในหัวเลยกำแพงเพชรไอจริง
ก็ตอนนั้นน่ะกูไปบนกับไอ้นุกว่าแบบว่าตอนที่เรียนกับไอ้ตอนที่อยู่กำแพงว่ากูมาบนด้วยกันว่าเออขอให้มาเรียนด้วยกันก็ขอให้จบไปด้วยกัน
เคย
จริงเหรอ
อืม
อืมพอบนว่าให้จบไปปุ๊บอะวันที่จบอะ อีนุอะฝันเลย ฝันว่าเขาอะมาบอกว่าให้แบบว่ามาหา
อืมจริงเหรอ
feel แบบว่าเออเป็น feel มาหาแล้วมันก็บอกว่ามึงกูฝันเห็นเขาอะไรเงี้ยกูต้องเอาของไปแก้บนแล้วว่ะอะไรเงี้ย
อืม
แต่
มันแต่ว่าทีเนี้ยพวกหนูอะลืมว่าหนูอะบนอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ว่าแบบว่าบนว่าต้องเอาอะไรไปแก้บนบ้างเออมันก็เลยถามหนูว่ามึงเรามีอะไรบ้างนะอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
เออก็เลยแบบว่ามึงถ้าเราจำได้ไม่หมดอะไรเงี้ยเขาจะโกรธไหมว่า <laughs> อะไรเงี้ยเป็น feel นะเพราะว่าแบบมันฝันถึงอะไรเงี้ย
อืม
แต่นี่ก็นี่ไม่ได้ฝันถึงพอรู้ว่านุกฝันถึงปุ๊บก็เลยแบบก็เลยพูดว่าแบบว่าเออเดี๋ยวหนูจะกลับไปไหว้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออพอไปไหว้ก็ไม่มีอะไรเลยก็คือแบบเป็น feel แบบว่า เขาศักดิ์สิทธิ์อะ
นี่ แต่ศาลหลักเมืองทุกจังหวัดจะศักดิ์สิทธิ์นะ
เออแต่น่าจะมีทุกจังหวัดจริงไปจังหวัดไหนก็เห็นศาลหลักเมืองหมดเลย
ใช่
ก็ต้องมีทุกจังหวัดในสารเมียงอะจริง
อะไรเงี้ย
แต่คือแบบ
แต่กรุงเทพเรายังไม่เคยไปกัน
แต่กำแพงศักดิ์สิทธิ์จริงก็แบบอย่างพ่อฉันเนี้ยพ่อฉันนะคือผู้บุกเบิกพาไปเข้าสายหลักเมืองเลยเพราะว่าตอนนั้นนะแม่ทิ้งกู
เหรอ ทำไม
<laughs> แม่ทิ้งกูไปก็คือแบบว่าหนีพ่ออะ feel แบบว่าทะเลาะกันกับพ่ออะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเออทิ้งกันอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บพ่อกูจ้าไปบนศาลหลักเมืองบอกว่าขอให้แม่กลับมาแล้วพอแม่กลับมาก็พาแม่อะไปแก้บนด้วย
อืม อืมอืม เหรอ
<laughs> ว่าแบบว่าเนี่ยเออว่ามาบนว่าแบบเนี่ยขอให้เธอกลับมานะแล้วเธอก็กลับมาอะไรเงี้ย
อื
อืม
ม
แก
ศักดิ์สิทธิ์จริง
ใช่นี่ก็เลยแบบว่าอ๋อพอรู้ว่าเอ้ยพ่อขอได้กูก็ขอบ้างอะไรเงี้ยเออเป็น
อืม
feel นี้ก็เลยตามๆกันอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าขอได้ต้องไปแก้จริงๆนะ
อืม
ๆใช่ถ้าใครไม่ไปเข้ามันจะมีอันเป็นไป
อืม
ไม่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
อืม
เหมือนของ
แต่ว่า ควรนะเพราะถ้าอย่างเห็นไหมอย่างไอ้นุกเนี่ยคือแบบก็มาเข้าฝันแต่นุกเป็นคนมี
อืม
sixth sense นุกเป็นคนมีแบบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ไม่ได้ sixth sense ขนาดแบบเห็นผีนะแต่มันเป็น feel แบบว่าอุ๊ยขนลุกได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมก็เลยแบบนั่นแหละก็เลยเออดีละที่เรายังไม่ลืมว่าเราแบบไปบนไว้อะไรเงี้ย
ก็ดีนะ
อืม จริง
กูก็ไปไหว้อยู่จำได้เหมือนกันที่มึงพูดมาเนี่ยกูนึกขึ้นได้เลยตอนกูเรียนมหาลัยกูก็ไปขอไว้เหมือนกันนะแต่ว่าขอไว้กับเทพอะไรวะ
อืม
เทพทันใจอ่ะที่มันอยู่ใกล้ๆศาลหลักเมืองพะเยาอ่ะ
อื ม รู้จักหลวงพ่อทันใจอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมหลวงพ่อทันใจมันจะอยู่ข้างๆกันใช่จะเป็นวัดเล็กๆไปขอไว้เหมือนกันแต่จำไม่ได้ว่าขออะไรวะแต่ว่าแค่ขอเฉยๆมั้ง
เนาะ อืม
แต่น่าจะไม่ได้ขอเรื่องเรียนจบแน่นอนเพราะคิดว่าตัวเองน่าจะเรียนจบอืม
เพราะกลัวไม่ได้คิดว่าจะเกเรนะแต่หมายถึงแบบว่ากลัวว่าแบบว่าจะไม่มีตังค์เรียน
ใช่ อืม
ตอนแรกอะคือคิดไว้อะว่าแบบว่าค่าเทอมมันต้องแรงแน่เลยเพราะพวกกูไปดูใช่ป่ะค่าเทอมมัน30,000อะ
อืมอืม
เออพวกกูก็เลยบอกว่าเออขอให้หนูแบบเรียนจบโอ้โหอะไรเงี้ย
แต่มึงได้ทุนเรียนฟรีนี่
ได้
100%เลยใช่ไหม
ไม่ไม่เสียเหมือนกัน
กี่เปอร์เซ็นต์
อืมของฉันจ่าย3,500ของนุกจ่าย7,500เพราะว่าเกรดนุกไม่ถึง
อ๋อเอองั้นมึงเท่ากูเลยกูว่า3,500งั้นอ่ะ อืม แต่ว่าเออทำไมกูไม่คิดเลยว่ากูมาเรียนกรุงเทพกูจะรอดหรือเปล่ากูไม่ได้กังวลเรื่องเงินเลย
ฉันกังวลเรื่องแบบอะไรเงี้ย
กูไม่ได้กังวลเรื่องเงินเลยว่ากูจะรอดหรือเปล่ากูคิดอยู่อย่างเดียวว่าเออกูจะมาละอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอารมณ์แบบนี้ กูไม่ได้คิดเลยนะว่าเออแบบกูจะอยู่ยังไงกินยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไม่แต่ตอนที่มาที่เนี่ยมาหาหอเองหรือว่ายังไงอะ
หาหอเองหมดเลย
มากรุงเทพ
มาหากับนุหมดเลย
อืมไม่มีคนรู้จักเหรอ
มา ไม่มีเลย
อื
อ๋อมีพี่เบนซ์ไง
ม อืม
พี่เบนซ์น่ะมาเรียนก่อนหน้าแต่ตอนแรกอ่ะกูกับนุกอะตั้งใจจะไปเรียนมสุโขทัยธรรมาธิราชที่เมืองทองเพราะว่าชุดรับปริญญาสวยแค่นั้นเลยทุกคนพวกกูแบบเป็นพวกแบบว่าไป
อืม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 
search ดูก่อนนะว่าแบบมึงตอนจบอะเราจะใส่ชุดไหนเราถึงจะสวย
อืม
คือไม่ได้แบบดูเลยว่าแบบว่ากูจะเรียนอะไรอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เสร็จปุ๊บพอไปปุ๊บอะมึงเชื่อป่ะกูไปยืนอยู่ตรงหน้ามอกับไอ้นุกอะแล้ว เหมือนในหนังเลย เสียงที่ได้ยินคือกากากาอย่างเงี้ย feel แบบกูมาทำอะไรที่นี่แล้วกูว่า
เออ ไม่คือตรงนั้นอะกามีจริงนะ
จริงกู
กูอยู่แถวนั้นไงกูจะได้ยินบ่อย
สาบานเลยทุกคนจริงๆหนูอะเดินมาปุ๊บยืนกับเพื่อนปั๊บก้าวขาลงจากรถสองแถวเมืองทองปุ๊บ
อืม
กากากากูแบบหันไปมองไอ้นุกแบบมึงทำไมมาวางเวงจังวะอะไรเงี้ย
เออ
พวกกูแบบว่าไม่เห็นเหมือนที่คิดไว้เลยอะไรเงี้ยชุดแบบ
เออใช่มันเป็นของรัฐบาลป่ะใช่ไหมเอ่อ
ใช มันเป็นเรียนออนไลน์มันเป็นเรียนแบบอะไรอย่างนั้นเว้ยทุกคน
เออมันเป็นแนวแต่คือคนต้องเรียนเก่งจริงนะอารมณ์แบบรามคำแหงอะอารมณ์นั้นเลย
เพราะว่าต้องมาอ่านหนังสือมาสอบเอง
จริง จริงด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยนะที่อยู่ตรงนั้นอะกูเห็นอะ
ใช่ ใช่แต่พอกูไปยืนหน้ามอเจอกากากาไปปุ๊บคือแบบ
เออใช่แต่ตอนเขาเรียนมันจะเงียบมากแค่ไม่มีนักศึกษาเลยจริง
มันแบบ มันแบบว่า
เหรอ
อืม
แมวแมวแมวมากเลยอะทุกคน
อืม
<laughs> นี่ก็เลยแบบว่าโทรหาเบนซ์ดีกว่าเบนซ์เรียนอยู่ตรง สถาบันจัดการปัญญาภิวัฒน์นี่อะไรเงี้ยก็เลยว่าโทรหาปุ๊บเบนซ์ก็บอกว่ารู้ไหมพี่กูบอกว่าอะไรกูถามว่าไกลไหมมันบอกว่าไม่ไกล
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เดินมาก็ถึง
เออเออ
ให้กูเดินจากม.สุโขทัยมาปัญญาภิวัฒน์นะคะทุกคนวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็รอบหน้านะเราจะมา กินอะไรแล้วก็มาเล่าอะไรสู่กันฟังอีกก็รอติดตามนะคะใครยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกดนะอย่าลืมกดใจอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะฝากติดตามด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ พวกไอ้ยูก็เดิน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 มาแล้วมึงดูกว่าจะถึงปัญญาภิวัฒน์อีเหี้ยโคตรไกล
โอ้โห
บอกกู
มึงยังว่าเป็นอย่างนั้นแต่กูช่วงที่กูไม่ได้ซื้อรถนะคะกูบอกเลยกูเดินจากเมืองทองกับเพื่อนกูอะไปปัญญาภิวัฒน์ค่ะ
เชี่ยมึงก็เดินเหรอ
จริงแล้วคือแบบขากลับบางทีกูก็เดินนะคะแล้วทีเนี้ยกูอะทำงานอยู่ที่หน้าเมืองทองพอดีฝึกงานอะเออกูจะเดินกลับอย่างนั้นทุกวันเลยกูถึงบอกว่ากูชินทางแถวนั้นมาก
อืม เชี่ย
จริงก็คือเหนื่อยมาก
เหนื่อยดีเดินโคตรไกลอ่ะ
และยิ่งช่วงที่มีคอนเสิร์ตอ่ะคือแบบมันนั่งรถสองแถวไม่ได้จริงๆคือนั่งรถสองแถวแกแค่แบบไม่กี่กิโลอ่ะจากหน้าเมืองทองเข้ามาในเมืองทองนะแต่แกถ้าแบบมีคอนเสิร์ตอ่ะคือแบบรอ 3 ชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ
3 ชั่วโมงกว่าจะถึงห้องอ่ะคือมันเป็นอารมณ์แบบกูเดินดีกว่าค่ะอะไรอย่างงี้แล้วแบบอารมณ์อ่ะกูขอนั่งแบบขอเล่าเรื่องสองแถวหน่อยเถอะ
อืม
อารมณ์แบบกินเต่าค่ะทุกคน คือแบบคือรถคันหนึ่งนี่บรรจุได้แบบเยอะหลายคนมากอะเกิน20 คนละมั้งมึงเข้าใจไหมห้อยกันสเต็มอะไรขนาดนั้น
ไอ้เหี้ยเออเออเออ แต่รถกทก็คือแบบจริงก็คือมีทั้งนักศึกษามีทั้งวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ กูถึงขั้นที่จะต้องแบบว่ากูจะอยู่กับแก๊งกูใช่ไหมล่ะแก๊งไอ้ส้มใช่ไหมล่ะก็คือแบบว่าต้องกดกิ่งแบบกิ้งลงกลางทางตรงมสทอ่ะเออลงกลางทางตรงนั้นเลยแล้วก็เดินเข้าเมืองทองเอาจ้า
อืม ไอ้เหี้ย
<laughs> แต่คือแบบเดินทีนี่แบบหูขาลากเลยนะแต่ว่าต้องเดินทุกวันอ่ะแล้วก็เป็น feel อันนี้ด้วยเว้ยแต่ก่อนไม่มีตังค์ไม่มีตังค์แม้กระทั่งจะนั่งวินเลยนะทุกคนคือพูดจริงๆตอนฝึกงานปีหนึ่ง แล้วแบบว่าปีหนึ่งเราทำงานเซเว่นไงเซเว่นกะบ่ายมันจะแบบว่าเลิกตอนกี่โมงวะ5 ทุ่มเออแต่ว่าถ้าเวลา
อ๋อ5 ทุ่ม
late นิดนึง5 ทุ่มอ่ะรถมันหมดแล้วไงทุกคนถ้ารถหมดฉันต้องเดินกับเพื่อนฉันไปดีนะคือแบบดีนะที่เพื่อนอยู่ด้วยเออเดินเข้าเมืองทองตอนตีหนึ่งเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย
เดินไปไหน โห
รอรถไอ้รอรถสองแถวอะรอรถไม่ใช่รถเมล์มั้งอันนั้นอะนั่นรถเมล์แล้วแหละเออใช่
รถเมล์ ที่หนึ่ง
สองแถว
มันก็ยังมีรถเมล์อยู่เหรอ
ไม่คือมันจะมารอบช้าสุดก็คือตอน5 ทุ่มมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่ถ้าเลิกงานช้า
อืม
จะไม่ได้ขึ้นไงก็จะไม่มีรถเลยไงเออนอกจากแบบมีวินแต่มีวินก็แบบไม่มีตังค์
อ๋อ แรงมา
<laughs> ก็เลยต้องเดินค่ะช่วงนั้นจำได้เลยนะเดินแบบโอ้โหเป็นเดือนเลยอะกว่าจะได้ก็เลยแบบว่านั่นแหละก็เลยอยากได้รถไงก็ที่ขอเออนั่นแหละพอมีมอไซค์ก็ดีขึ้นเยอะเลยใช่มันจะเป็นอารมณ์
ก
แย่มากพอเดินไปปัญญาภิวัฒน์เท่านั้นแหละฉันแบบเห็น
ประมาณนั้น
feel แบบนักศึกษาออกมาจากมหาลัยเต็มมีโบกมงโบกมือกูแบบนุกนี่แหละนี่แหละ
เออ เออ
นี่แหละนี่แหละเออ
แล้วตึกมันสวยไงเนาะตึกสวยนะปัญญาเพีย
ใช่บอกว่ามึงเนี่ยแหละชีวิตมหาลัยของเราสุดท้ายเป็นไงอะเฮ้ย
ไม่แต่ตั้งแต่เรียนมมาก็รู้สึกว่าถ้าพูดถึงในแบบระบบอาคารอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกว่าดี
อือหือ number one
นะอันเนี้ยคือแบบชมเลยว่าแบบว่าระบบแบบอาคารอะไรอย่างเงี้ยดีไม่เคยที่จะได้อยู่แดดอะอารมณ์แบบประมาณนั้นอะร่มเออใช่จะเปิดแอร์ตั้งแต่แบบใต้ถุนไปแล้วเนาะจริงมอเราอะจะเป็นแบบอาคารดีเลยค่ะอันเนี้ยก็คือขอยกย่องแต่ว่ามันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละเออ
ไม่น้อยหน้าใครห้องแอร์ทุกห้อง อืม ไม่พูดดีทุกคนวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็รอบหน้านะเราจะมา กินอะไรแล้วก็มาเล่าอะไรสู่กันฟังอีกก็รอติดตามนะคะใครยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกดนะอย่าลืมกดใจอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะฝากติดตามด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ